สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer 3 Kane's Wrath กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมประเภททีมนะฮะซึ่งวันนี้เราอยู่กับคุณโบนัสนะครับผมเล่นเป็น gdi สีน้ำเงินนะ อยู่ด้านบนนี้นะครับส่วนทีมของเขานะ nod สีเหลืองนะใช่ไหมอ๋อเป็น Black Hair นะคุณแวมไพร์นะฮะ นะครับผมส่วนทีมงานฝั่งขวาล่างนะครับผมคุณ อะไรเนี่ยเกียนนักนะฮะชื่อแปลกๆนะฮะอันเล่นเป็น gdi สีแดงนะครับผมจับมือกับคุณอันอ่านว่าอะไรวะแอนเทรียสนะฮะ อันเดรียสอันแอนเทรียสนะฮะเรียกว่าแอนเทรียสแล้วกันนะฮะเป็น gdi สีฟ้านะครับผม อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Unsound Investment นะฮะ ซึ่งเป็น map สำหรับเล่นกัน4คนฮะทีม 2-2 นะครับผม ซึ่ง map นี้นะก็เป็น map ที่ผมเคยพูดทุยโอ้ยลิ้นพันกันอีกแล้ว ขออภัยนะฮะ อาการลิ้นพันกันนี้ก็น่าจะเจอได้ทุกคลิปนะฮะในช่องนี้นะ อ่ะเป็น map ที่ผมเพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะฮะเป็น map ที่จะมีบ่อแร่ฟ้าอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะฮะ ใครที่อยากได้เงินเร็วๆก็มาขยายได้นะ มาขยายฐานรีบเก็บได้นะแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีฟ้าส่งทหารวิ่งออกมาสเกลเจอกับฝั่งสีน้ำเงินนะ ตอนนี้เข้าบังเกอร์ไปแล้วเรียบร้อยนะสีน้ำเงินต้องวิ่งหนีตายออกมานะ แล้วยังไงต่อครับจังหวะนี้ฝั่งสีโอ้โหฝั่งสีเหลืองคุณ วิ่งผ่านกองแร่อย่างนี้เลยเหรอครับ โอ้โหเข้าบังเกอร์ไปแล้วนะ เอ๊ะแต่ทำไมแร่มันกระจายตัวแปลกๆฮะ ตรงนี้มิทราบแล้วก็พื้นรู้สึกว่าพื้นมันจะไม่ได้เป็นระนาบเดียวกันด้วยนะเหมือนจะเป็นแอ่งลงไปหาหลุมตรงนี้นะ อ่ะ ยังไงก็ตามนะจังหวะนี้ ฝั่งสีเหลืองนะครับโอเคโรงรถมาแล้วนะครับเปิดเป็น Raider Buggy นะส่งไป scout ก่อนนะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็มาเช่นกันนะเป็น Pitbull นะฮะ Rifleman Squad จุกหลบลูกกระสุนได้นะ พวกกระสุนจรวดหรือว่ากระสุนผมไม่แน่ใจว่ากระสุนปืนใหญ่ของ รถถังนี่จะจุกหลบได้หรือเปล่านะในเกมนี้นะ แต่ว่าที่แน่ๆนะฝั่งสีน้ำเงินเมื่อกี้นี่สร้างรถเก็บแร่ออกมาจัดการทหารไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ อ๋อ ตรงนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีฝั่งสีเหลืองส่ง buggy เข้ามาแตกแล้วเรียบร้อยนะเจอ buggy ไม่ใช่เจอเลยนะเจอพิทบูยิงนะฮะ โอ้โห อะไรตรงนี้ ฝั่งสีฟ้ายิงจรวด ไม่ใช่สีฟ้านี่สีน้ำเงินเอ้ยสีเดี๋ยวนะอันนี้สีอะไรเนี่ย อ๋อฝั่งสีฟ้านะฮะ สีฟ้าเอาแล้วนี่ทหารฝั่งสีน้ำเงินอ๋อโอ้โหขออภัยนะสีมันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะ สาดกระสุนใส่พิทบูนะสังเกตนะพิทบูเนี่ยโดนยิงแป๊บเดียวเลือดลดมาขนาดนี้เลยนะ เพราะว่าเลือดมันน้อยนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีฟ้าย้าย MCV มากลางจุดนี้นะครับเพื่อขยายฐานเพิ่มเติมนะ และในขณะเดียวกันจังหวะนี้ว่ายังไงครับโอ้สงครามพิทบูนะเป็นภาพที่อ้าว ถอยแล้วนะโอ้ว่าจะจับภาพไปทำหน้าปกซะหน่อยนะ เข้าไปยิงกันต่อสิครับไม่ยิงนะ จริงๆฝั่งสีฟ้าก็ ถอยก็ดีนะจังหวะนี้อ้าวเลยยังไงครับโอ้ปะทะกันแล้วนะจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินอย่าบอกนะว่าสีน้ำเงินแตกหมด เรียบร้อยครับเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะอย่างนี้ฝั่งสีฟ้าก็ชิลเลยครับ ไหลเข้าไปใน บ้านฝั่งสีน้ำเงินได้ง่ายเลยนะ จังหวะนี้ว่าไงครับผมว่าฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยอาจจะต้องเล่นโรงทหารนะ โอ้โหโรงเก็บแร่ออกมาอย่างนี้เลยแล้วรถเก็บแร่มาปุ๊บโดนทหารที่อยู่ในบังเกอร์ยิงนั่นไงใช่จริงๆด้วยนะ แล้วตรงนี้สีเหลืองต้องขึ้นมาช่วยนะครับเป็นรถถังสกอร์เปียนนะ โอ้โหไม่ไหวนะครับจังหวะนี้บึ้มไปแล้วนะฝั่งสีฟ้าต้องถอยออกนะครับจังหวะนี้สู้ไม่ไหวนะ สีฟ้าเอามีสีแดงเข้ามาแจมด้วยนะ <laughs> สีแดงโอ้โหใช้วิธีการวิ่งถอยหลังนะครับเนี่ย วิ่งถอยหลังหรือวิ่งหรือเดินหน้าครับ โอเคถอยหลังนะ <laughs> อ่ะ ยังไงก็ตามนะครับตอนนี้ทีมงานฝั่งล่างก็ถอยร่นกลับไปก่อนนะแต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเหมือนจะไม่มาเคลียร์บังเกอร์สักทีนะ วิธีเคลียร์บังเกอร์ของฝั่ง gdi ก็คือใช้ unit Grenadier นะฮะหรือว่า unit ทหารราบโยนระเบิดนะฮะ ระเบิดมือนะประมาณนั้นนะครับแล้วตรงนี้ว่าไงเนี่ย ใครเข้ามาอยู่ณจุดนี้โอ้เป็น Rifleman ที่เข้าบังเกอร์นะ Scorpion ก็ยิงชิวๆเลยนะครับจังหวะนี้ มีรถเก็บแร่ออกมาเพิ่มเติมนะครับ ฝั่งสีเหลืองเป็นฝั่งที่ขยายลงมาตรงนี้นะฮะฝั่งสีน้ำเงินก็อย่างนี้นะครับผมโอเค แล้วตรงนี้ไว้ไงครับ Scorpion โอ้ Scorpion ของฝั่งสีเหลืองเดินทางมาถึงณจุดนี้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับเจอออก้ายิงเข้าไปนะ damage อย่างเยอะเลยนะ แล้วก็บึ้มไปนะ3คันเรียบร้อยครับสิ้นซากเลยนะ อ๋อ แล้วฝั่งสีแดงเขาทำอะไรนี่จุดพลุทำไม เหมือนจะใช้ Support Power เรียกอะไรสักอย่างนะอ้อลืมบอกไปฮะหลังฐานก็จะมี Tiberian Spike ด้วยนะ map นี้ โอเคแต่ว่าตรงนี้โอ้โหฝั่งสีเหลืองยึด2เสาเลย ไม่แบ่งทีมเลยนะไม่แบ่งฝั่งสีน้ำเงินเลยนะ โอ้โห แล้วตรงนี้อะไรครับเนี่ย มีทราบแต่ที่แน่ๆครับโอเคตรงนี้รถถัง Predator มาแล้วนะ ฝั่งสีฟ้าก็มี Predator เข้ามาด้วยเช่นกันนะแต่รู้สึกว่าจำนวนจะเยอะกว่าแต่ไม่เป็นไรฮะฝั่งสีน้ำเงินเขา ปั๊มออกมาได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะอันนี้อยู่ในอาณาเขตบ้านตัวเองนะ แต่ฝั่งสีฟ้าเขามีออก้าเข้ามา support ด้วยนี่แหละปัญหานะฮะ เพราะฉะนั้นสีน้ำเงินก็จะต้องมีพิทบูล ครับก็ยังดีอยู่นะมีพิทบูลคอยสอยอยู่นะ เช่นนี้นะครับ จังหวะนี้ แล้วยังไงครับฝั่งสีฟ้าไหลขึ้นไปด้านบนนะสีน้ำเงินต้องตามเก็บงานนะ ไม่งั้นในตัวเองแตกแน่นอนนะครับและในขณะเดียวกันดูเหมือนว่า สีเหลืองจะใส่กับสีแดงอยู่นะและตรงนี้ฝั่งสีเหลือง ส่ง Attack Bike เข้ามาโจมตีนะครับผม แล้วมันก็พังนะเรียบร้อยครับผม ก็สมชื่อนะ Attack Bike นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ โดนยิงแป๊บเดียวพังนะครับแต่ว่าตรงนี้นี่ยังฆ่ากันไม่เสร็จเลยนะฮะ ฝั่งสีฟ้าไหลออกมาณจุดนี้นะสีน้ำเงินพยายามที่จะวิ่งตามนะว่าไงครับฝั่งสีฟ้า ถอยมาตรงนี้โอ้ ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ยเวลาที่รถถังมันยิงแล้วมันจะมีปลอกกระสุนเด้งออกมาด้วยอ่ะ ดีงามมากเลยนะแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีเหลืองไหลเข้ามาตรงนี้ยิงบ้านพังแล้วเรียบร้อยนะสีแดงต้อง ทหารฝั่งสีแดงต้องออกจากบ้านนะนั่นแหละนะฮะ ฝั่งสีฟ้ากำลังจะโจมตีอีกรอบหนึ่งนะ ตรงนี้ Tiberian Spike ฝั่งสีน้ำเงินนะโอเคตรงนี้ตรงนี้ไม่มีคนยึดนะ โอเคยังดีอยู่นะฝั่งสีน้ำเงินมี Spike ตั้ง1เสานะ ตรงนี้ไงครับฝั่งสีเหลืองไหลเข้ามายิงรถกับแร่แล้วสีแดงมีอะไรกันบ้างเนี่ย Predator Tank โอเคมีรถถัง Predator ลงมานะ โอ้โห กำลังจะออกไปโจมตีเลยนะแต่ก็ต้องกลับมากันบ้านก่อนนะครับแล้วตรงนี้ ยังไงครับ buggy ยิงใส่กับทหารยิงจรวดนะ ทันไหมล่ะครับ ได้ไหมเอ่ยโอเคเรียบร้อย <laughs> ตรงนี้ฝั่งสีเหลืองถอยก่อนนะสู้ไม่ไหวนะครับ กองทัพของคุณถ้า ไม่แข็งแกร่งมากพอหรือว่ามีจำนวน ไม่มากพอเนี่ยแล้วคุณไปบุกบ้านเขาเนี่ยคุณควรถอยนะและที่สำคัญฝั่งสีเหลืองนี่ควรถอยกลับบ้านเลยด้วยซ้ำนะจังหวะนี้ โอ้โหแต่ก็ไม่ถอยนะครับบึ้มไปแล้วนะครับ แล้วตรงนี้โอ้อะไรครับเนี่ย Beam Cannon เอางี้เลยนะฮะ Medium Artillery นะฮะ โอ้เสกภาพลวงตานะครับ <laughs> มันเยอะไปไหมครับ <laughs> อันเนี้ย Charge Defenses อ๋อ เพิ่ม damage ให้กับ ไม่ใช่ damage เพิ่มประสิทธิภาพให้กับ Obelisk of Light นั่นแหละแต่ว่าตรงนี้นะครับมีออก้าบินเข้ามาอ๋อเป็น Support Power นะจะไปยิงใส่ตรงไหนครับเนี่ย หรือมันยิงไปหรือยังมิทราบแต่ที่นี่นะครับโอ้โห อย่างนี้เลยนะฮะ Beam Cannon Strong vs Vehicle Structure นะ Reflector Beam อ๋อใช่ครับมันยิงกระจายได้ด้วยนะอย่างที่เห็นนะครับแต่ว่าตรงนี้ อย่างเดือดเลยนะผมว่าผมเอาฉากนี้ไปทำหน้าปกดีกว่า ออก้าเข้ามาแจมนะครับร่วงไปนะ ฝั่ง nod นี่ข้อดีอย่างหนึ่งคือ unit เนี่ยสร้างได้เร็วนะ สร้างได้เร็วแล้วก็ตายเร็วด้วยนะ จำนวน unit ไม่ใช่จำนวน unit เขาเรียกว่าอะไรนะ unit เลือดน้อยเกินไปนะแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงฝั่งสีแดงนะตัดสินใจเรียกยิงถล่ม ลงมานะฮะเพื่อป้องกันบ้านนะครับและตรงนี้ว่าครับฝั่งสีแดงโอ้โหผมมาสร้างสนามบินไว้สักไกลเลยนะ เปิดเป็น Hammerhead ลงมานะ แต่ตรงนี้ ยังไงครับ ฝั่งสีแดง โอ้โหสร้าง Chatterer มา มันยากอยู่นะถ้าสร้าง Chatterer มาสู้กับกองทัพทหารราบอย่างนี้นะ โอ้โหตรงนี้สงครามสเกลใหญ่มากนะ แล้วด้านบนนี้ฝั่งสีน้ำเงินกับสีฟ้าว่ายังไงเอ่ย มิทราบนะครับอ๋อนี่ไงใส่กันอยู่ที่ข้างๆกองแร่สีฟ้านะฮะ อย่างดุเดือดเลยนะฮะ แล้วก็ ขออภัยด้วยนะมีเสียงหมาข้างบ้านเห่านะถ้ามันเข้าไมค์ก็ขออภัยนะครับผม ไปห้ามมันไม่ได้นะแล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองอู้สร้าง Purifier มาแล้วนะอ่ะ เป็น unit ที่มาแทนอวตารนะเพราะว่าเขาเล่นเป็นฝ่าย Black Hand นะฝั่งสีเหลืองนะครับ ไม่ได้เล่นเป็น Nod นะฮะ ตรงนี้เอามาเผาโรงเก็บแร่นะครับโอ้โหเน้นไปที่ economic เลยนะ โรงไฟฟ้าตามไปนะครับส่วนตรงนี้ว่าไงครับน้ำเงินกับฟ้าใส่กันอย่างดุเดือดแต่ว่าฝั่งสีฟ้านี่ research railgun มาแล้วนะฮะ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินนี่ยังไม่มี railgun ฮะ damage ฝั่งสีฟ้าจะเยอะกว่านะฮะแล้วตรงนี้มี Juggernaut ด้วยนะครับ ว้าวแล้วตรงนี้ว่ายังไง ฝั่งสีเหลืองโอ้โห ตอนนี้กำลังได้เปรียบนะสีเหลืองนี่ไม่ถอยแน่ๆนะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะครับผมว่าฝั่งสีแดงนี่แตกชัวร์ๆนะ เข้ามาซะขนาดนี้นะครับ จริงๆสั่งบุกเลยก็ได้นะว่าไง Beam Cannon โอ้โหยิงทหารแป๊บเดียวตาย ส่วนตรงนี้ก็ดุดันดุเดือดไม่แพ้กันนะส่ง Missile Squad เข้ามายิงนะ Juggernaut แตกไปหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ว่าไงครับ ทหารวิ่งขึ้นโอ้มันวิ่งขึ้นมาบนนี้ได้เลยนะ <laughs> ผมเพิ่งรู้นะฮะ ผมนึกว่าตรงนี้เขาทำเป็นพื้นที่ เขาเรียกอะไรนะพื้นที่ภูเขาอะที่ห้ามทหารขึ้นนะห้าม unit ขึ้นนะ <laughs> แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะจังหวะนี้ฝั่งสีฟ้า เรียก Zone Trooper ออกมาไม่แน่ใจว่าเรียกหรือว่าสร้างขึ้นมานะแต่ว่าโดนรถเก็บแร่ยิงอยู่นะจังหวะนี้ ไม่รอดสิครับไปแล้วนะ แต่ในขณะเดียวกันตรงนี้ฝั่งสีแดงเหลืออะไรครับ น่าจะเหลือแค่สนามบินสิ่งก่อสร้างหลังสุดท้ายแล้วนะฮะจังหวะนี้ โอ้โห Tiberian Spike แตกเรียบร้อยฮะ spawn แร่เขียวออกมานะฮะ โอ้โห เอ๊ะทำไม ผมซูมได้ใกล้จัง โอเคไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าที่แน่ๆนะครับ จังหวะนี้อาจยิงอัดเข้าไปที่ Spike ของฝั่งสีฟ้านะแตกไปแล้วเรียบร้อยนะ Beam Cannon ถ้าจะให้ได้ประโยชน์สูงสุดนี้ต้องสร้างมาหลายๆคันนะ <laughs> มันจะได้รวมพลังแสงแล้วก็ ยิงออกไปนะฮะประมาณนี้แล้วตรงนี้โอ้โหรถกับแร่ฝั่งสีแดงยังอยู่นะฮะ ตรงนี้ว่าไงเอ่ย ยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงิน ฝั่งสีน้ำเงินถอยก่อนนะจังหวะนี้ สู้ยากอยู่นะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย sniper team ยิงเข้าไปที่ APC เนี่ยนะ มันจะยิงได้นะ แล้วทำไม sniper team โอ้โห squad อยู่อย่างไกลเลยนะฮะ เอ๊ะ เป็น unit ที่ น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้ง ตั้งแต่ cast เกมนี้มานะฮะ เพิ่งเคยเห็นนะว่ามีคนสร้าง เอ้ย ฝั่งสีแดงไปแล้วเหรอครับ สีแดง โอ้โห defeated แล้วนะ ตอนนี้เหลือแต่ฝั่งสีฟ้าแล้วครับ แต่ว่าสีฟ้าจะสู้2ทัพนี้ไหวไหม ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าไหวนะ อันนี้อะไรเนี่ย Mantis อ๋อ หน่วยต่อต้านอากาศยานนะฮะ ไม่มี เขาเรียกว่านะ การโจมตีภาคพื้นนะ ยิงได้แค่ภาคอากาศนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีเหลืองสร้าง Redeemer ออกมาอยู่ไหนเอ่ย โอ้ นี่ซากยานอย่างใหญ่เลยนะเนี่ย ของ Nod นะฮะ Redeemer อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่นะ Redeemer รับทหารเข้าไป เรียบร้อยนะ ไหนขอดูซิฝั่งสีเหลือง
Unit under attack.
อ๋อ ฝั่งสีเหลือง โอเค มีใครอยู่ข้างในบ้าง ไม่เห็น
Our base is under attack.
โอเค เรียบร้อยนะ อ่ะ ทางนี้ว่าไงครับ ตอนนี้ฝั่งสีฟ้ามีรถถังมาฟแล้วนะ ยิงอัดเข้าไปในบ้านนะครับ ไม่ใช่บ้าน อันนี้มันฐานใหญ่ฝั่งสีน้ำเงินนี่ว่า ขายทิ้งเลยดีกว่านะฮะ จังหวะนี้สู้ไม่ไหวแน่นอนฮะ และในขณะเดียวกันฝั่ง Nod มี nuclear missile แล้วนะ ฝั่งสีเหลืองนะ มี Temple of Nod แล้วนะฮะ เป็น super weapon ของฝั่ง Nod นี่แหละฮะ จรวดนิวเคลียร์นะ แล้วตรงนี้ยังไงครับ Zone Trooper โอ้โห ยิงรถแร่ยังไม่พังนะ แต่ผมว่ายังไงยังไงก็ต้องถอยอ่ะ เพราะว่าฝั่งสีฟ้าเขามีมาฟไหลเข้ามาแล้วนะ จังหวะนี้ไหมครับ Predator อย่างเยอะเลยนะ อย่างเยอะนะฮะ ตั้ง4คัน โอเค แล้วตรงนี้ยังไงครับ แล้วเขาก็ยังไม่ research เร็วกันด้วยนะ ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย ต้อง research ที่ไหนอ่ะ อันนี้ปะ ไม่ใช่นะ น่าจะ Tech Center นะ ตรงนี้ ฝั่งสีน้ำเงินก็สร้าง MCV คันใหม่ออกมาแล้วนะฮะ แล้วยังไงครับ โอ้โห ระเบิด tiberium ลงมาณจุดนี้นะ เรียบร้อย และในขณะเดียวกันตรงนี้ฝั่งสีเหลือง ฝั่ง Nod นะฮะ ก็มารวมพลกันณจุดนี้นะครับ เตรียมตัวบุกนะฮะ มี Spectre มาด้วยนะฮะ หน่วยยิงจากระยะไกลนะครับ แล้วตรงนี้ไว้ครับ โอ้โห เอามาไฟดับ อ๋อ เอา Grenadier มาโยนระเบิด EMP นะฮะ จังหวะนี้โดนไปอีกนะครับ ผมว่าไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ มาฟนะฮะ อยู่แค่นี้แหละ แต่ว่า มันจะดีเลยครับ จริงๆนี่ควรที่จะเอาอาวุธต่อต้านยานเกราะมายิงนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลือง ยังไงครับ สร้าง Obelisk of Light ขึ้นมานะ ฝั่งสีฟ้าถอยก่อนนะ สู้ไม่ไหวนะ ที่แน่ๆนะครับ สีฟ้าอาจจะต้องขึ้นมากันบ้านณจุดนี้ด้วยนะ Redeemer มาแล้วนะครับ มี Spectre คอยยิงป้อมปืนอยู่แนวหลังด้วยนะ ตรงนี้ว่าไงครับ Redeemer เข้าไปแบบชิวๆเลยนะ มีทหารที่แน่ๆนะฮะในตัว Redeemer มีทหารยิงจรวดนะฮะ ตรงนี้เองครับ Reckoner โอ้โหมากลางอย่างนี้นะฮะเรียบร้อยครับส่งใครออกมาฮะ คอมมานโดนะครับ ทำหน้าที่มันเหมือนกับทันย่าของเกม Red Alert นะฮะ ก็คือเข้าไปวางระเบิดในสิ่งก่อสร้างแล้วก็บึ้มนะฮะเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ฝั่งสีฟ้าสัก <coughs> ขายโรงถลุงแร่กับโรงรถทิ้งนะฮะ ไม่ไหวนะตรงนี้ไม่ครับ Redeemer ต้องตามไปจัดการแล้วครับไม่งั้นนี่ Spectre แตกแน่นอนครับโอ้โหแล้วตรงนี้มีแต่ Mantis นะ Mantis มันยิง unit ภาคพื้นดินไม่ได้นะครับ แล้วตรงนี้มาร์ฟยังไม่เสร็จเลยนะฮะโอ้โห แล้วทหารโยนระเบิดเข้าไปดีกว่ามันจะพังนะ ครับตรงนี้ว่ายังไงครับโรงไฟฟ้าขายทิ้งอีกแล้วนะฮะโอ้โห จังหวะนี้ยิงจรวดใส่อ้าวฝั่งสีฟ้ากดยอมแพ้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับโดนเข้าไปซะขนาดนี้นะฮะกันบ้านไม่อยู่แน่นอนนะฮะ <laughs> แล้วคุณดูจำนวนอยู่นี่โอ้โหฝั่งสีเหลืองนี่อย่างเยอะเลยนะฮะ สิ่งก่อสร้างนะครับอันนี้ฝั่งสีแดงนี่ลดหวบนะช่วงกลางเกมนะ ทรัพยากรฝั่งสีเหลืองเยอะที่สุดนะครับผม โอเคประมาณนี้นะชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณแวมไพร์ฝั่งสีเหลืองแล้วก็คุณ โบนัสฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอจะมีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ